สวัสดีครับ อยู่กับผม MP Six Six เจ็ด หรือว่าในไข่มะเขือพวง คอนเทนต์วันนี้เป็นการแนะนำอาหารพื้นบ้านแบบบ้านๆนะครับผมอ่ะพ่อใหญ่ว่ายังไงเอ่ยจะแหละพ่อใหญ่แต่อามาตาจะแหละ
มันให้จะ
ตาแถว
เอาเวลาเอาข้อที่ให้ชูเราพอท้องตุ่มยอง
อืม
พอท้อพอท้อทำพวกว่าเราว่าเราเรา ทำพวกปกาเลยเรา พอปกาเอาไว้ อยู่กี่ละ
อ๋อโอเค อันนี้คือของนะพ่อใหญ่
อ๋อ บ้าบอตาคาจับเลยถือว่าเกิดอุเบกจะไหน
โอเคครับ
เลยไกลเนี่ยโอ้ทอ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 พอทอพีต่อ
เออ
อ่ะสักปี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 เทบุเคปีเพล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 เนี่ย ดอกปุลุย
เออ
อยู่เรือซักละหลอดกลบละ เอาว่าอ่ะที่เนี่ยรอเรือฮอกคนลาเนี่ย ที่รอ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 เนี่ยจะเวทตาละบ้าอยู่เรืออะไรโบราณนี่รอเนี่ยอะไรโบใจรอเนี่ยเลย เลยกูเอาเลยกลอเก อาทิคือเบล
อ๋อ
คือเบลพอเต ไม่พอเนี่ย แต่เนี่ยที่จะไอ้เนี่ยอัจฉริ
อ๋อ
จะสารบ้าสารนอกเจนมา
คือเออแกได้สอนเรื่องแค่มีพรเนี่ยพ่อใหญ่น่ะ
เออก็มีพอ
แค่มีพอแค่มีพอคือแบบว่า
เรื่องเขาโปร
ดอก
เขาเรียกว่าดอก
ดอกต้นต้นบุกไม่ใช่ยอดยอดบุกนะครับอันนี้คือปกติเขาจะขุดบุกกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ ต้นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดอกของบุตรบุกอ่าโอเคโอเคตามนี้
ไอ้เนี่ยเท่เนี่ย
อันนี้กินได้นะครับผม
นั่นกี่ได้เอาว่าเอ็มไม่เนี่ยประชาชนจะบอกคิดจีเนี่ยไอ้ ปัญที่ไว้นั่นไป
ที่จริง อาหารเป็นความมีความเป็นธรรมชาติครับผม ก็วันนี้ก็ขอบคุณพ่อใหญ่มากนะครับที่ อ่าให้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านอาหารสมัยก่อนคือ ที่เลยเป้าเรื่องอะไรไม่อยากพ่อใหญ่เนาะ
ฮะอ่ะเรื่องยับเลย โอ้ลึกเลยจะโอ้ใครมีมาลึกเลยปะสิ่งยาออกก็กัน
อ๋อ อันแต่ละเชื่อไม่อันใด
เออ
เออแบบว่าออกจะแนวหวานหวานหวานนะครับผม
အချေ ရတော့လေ เออကျတော့လေမမချုံမနေပါလို့ဒီနေ
อ๋อโอ้โหออกแนวรสดี
เออเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
မေ
เดี๋ยวผมจะลองไปชิมดูนะครับเดี๋ยว <laughs> เออเอาแต่เลยนะโอเคโอเค
ဟိုက เหมือนเดียวလို့ဒီနော်
โอเคโอเค ตามนี้นะครับผม สรรพคุณก็คือเป็นอาหารธรรมชาติไม่เห็นแพทย์แกเต้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะ
ลุกเลยลุกเดเลย
คือเป็นคนคนสมัยก่อน คือแบบว่าเป็นอาหารธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยครับ
เนี่ย ลูกขนาดนี้เนี่ยเยสิ
อ๋อ
ว่าที่ป้าป่วยคอมมิวนิสต์
อันนี้คือยี่สิบบาท นะประมาณอันนี้คือยี่สิบบาทนะครับผม ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับผม ก็อย่างไรก็ขอขอบคุณพ่อใหญ่นะครับผมพ่อพ่อใหญ่แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ก็อย่างที่แกอธิบายให้ฟังนะครับผม
လာဒိုဒိုနေအိုတမ်တာအဝရအစလောပလေပါနေမအော်စေပါတမလောပလေ မ
อ๋อที่มันต้นใหญ่